โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ อยู่ผมนาทีซีซีไอโคบคอส idol นั่นเองครับผมนะครับ วันนี้เราก็จะมา Reaction เอ็ม วี อีกแล้วนะครับผม <laughs> Reaction เอ็ม วี idol อีกแล้ว idol ที่เราจะมา Reaction เอ็ม วี ในวันนี้ก็คือวง iWish นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นวง idol เนาะซึ่งเดบิวต์มาเมื่อประมาณ ปลายปีปลายปีที่แล้วเนาะก็ ยังไม่ได้ reaction เลย <laughs> เอ็ม วี ออกมานานแล้ว เอ็ม วี เพลงนะครับ มีชื่อเพลงว่าอยากเจอนะครับผม อยากเจอผมอะ <laughs> ครับ ซึ่งในวงนี้ก็จะมีอ่า member ที่ผมรู้จักเนาะก็จะมีอ่าน้องการ์ตูนนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนอยู่วงอ่า Back Force เนาะเป็น idol พาร์ทไทม์หลังจากที่ จบสัญญาของวงแล้วแกอะไรแล้วก็คือนั่นแหละครับ มาอยู่วง iWish <laughs> ซึ่งเป็นวงใหม่เนาะก็ตามตามตามผลงานกันมาก็แบบ โอ้ วงใหม่เหรอ ได้เลยจ้ะ <laughs> จะได้ตามแอบไปเมื่อก่อนแอบไปเชกิมาใบหนึ่งด้วยนะ แบบตอนอยู่ Back Force <laughs> โดนลากไปเชกิพอดีมีรุ่นน้องที่รู้จักเขาเป็น staff เนาะก็แบบ พี่เชกิหน่อย บอก อืม <laughs> หาเรื่องเสียตังค์ยังเลย โอเคครับ ซึ่ง เอ็ม วี นี้ก็ยังไม่ดูเลยว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย เขาบอกว่า เอ็ม วี ดีนะ โอเค เราลองมาดูกันเลยว่าจะเป็นไง ไป โอ้ โอ้โห
ที่ผ่านมามองดูรูปเธอและเธอจะรู้ไหม จะให้ทำยังไงอยากเจอแต่ไปไม่ได้
โอ้
อยากรู้และทำอะไร
โอ้ทำไมมันน่ารักขนาดนั้นอ่ะ
ลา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 อยากพบเธออีก
อ้าการ์ตูน มาแล้ว <laughs> มาแล้วการ์ตูน
อยากเห็น สายตาคู่เดิมคู่นั้นของเธอจ้องตาเธอในถึงมันคงไม่พอไม่พออยากจะขอซบไหล่อุ่นๆของเธออีกครั้งอยากเจอเธอมานานแล้ว
โอ้ เราพบกัน
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งให้หัวใจสองเราได้ใกล้กันหากปล่อยให้มันห่างไปนานกว่านี้ฉันกลัวจะมีใคร
โอ้
อยากโอบกอดเธออีกแล้ว
น่ารักอยู่นะ
สัญญาจากนี้ถึงไม่เจอก็เหมือนเดิมให้ทุกวันที่คิดถึงได้มัน
โอ้ เออ ใจฉัน
ยังมีแค่ฉันเสมอไป
โอ้
ได้โปรดช่วยทำให้ฉันได้มั่นใจ
โห เพลงเพลงก็ดีอยู่นะ
ที่วันข้างๆฉันนั้นยังรอเธอเสมอ อดทนจนฉันละเมออยากเจออีกครั้งให้ได้อยากรู้ในใจของเธอนอกจากฉันมีใครอีกไหม ลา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 อยากพบเธออีกแล้ว
โอ้
เธอรู้สึกบ้างไหมอยากเห็ สายตาคู่เดิมคู่นั้นของเธอจ้องตาผ่านมือถือมันคงไม่พอไม่พออยากจะขอจับไหล่อีกครั้งเธออีกครั้ง
เฮ้ยลายเต้นก็สวยนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ
อยากเจอเธอมานานแล้วฉันว่าเราควรมาพบ
มาพบกัน
อีกครั้งหนึ่ง
ผมจะร้องตาย
ให้หัวใจ
จะร้องตามได้แล้วเนี่ย
ใจกันหากปล่อยให้มันห่างไปนานกว่านี้ฉันกลัวจะมีใครแย่งเธอจากฉัน อยากโอบกอดเธออีกแล้วขอให้เธอสัญญาจากนี้ถึงไม่เจอก็เหมือนเดิมให้ทุกวันที่คิดถึงได้มั่น้ใจว่าต่อให้ไม่เจอกันไปนานกว่านี้เธอก็จะยังมีแค่ฉันเสมอไป
การเทใจ เธอ โอ
ได้โปรดช่วยทำให้ฉันได้มั่นใจ
เฮ้ย เฮ้ย จะเล่นอะไร โห ถ้า โหลายแบบดีอ่ะ โน
อยากจะถึงวัน
มีแปรแถวด้วยเหรอ
มองดูนาฬิกา
คือลายมือแบบดีมากอ่ะ
ได้เจอเสียงหัวใจของฉันมันรำบอกถ้าหากต้องรอต่อไปคงทนไม่ไหว
อู้
อยากเจอเธอมานานแล้วฉันว่าเราควรมาพบกัน อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งให้หัวใจของเราได้ใกล้กันหากปล่อยให้มันผ่านไปนานกว่านี้ฉันกลัวจะมีใครแย่งเธอจากฉัน อยากโอบกอดเธออีกแล้วขอให้เธอสัญญา
โห เสียงก็ดีมากเลยนะ
ถึงไม่เจอก็เหมือนเดิมให้ทุกวันที่คิดถึงได้มั่นใจว่าต่อให้ไม่เจอกันไปนานกว่านี้
ทีมทีมเดซี่ทำ เอ็ม วี ให้หรือเปล่า
แค่ฉันเสมอไป
พูดแต่ถ้าไม่ใช่ทีมเดซี่ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะ
มั่นใจ
โห โปร production คือแบบสุดอะ โอ้ ขึ้นมาโลโก้วง Wish you อยากเจอนะครับผม โอเค วู้ จบไปแล้ว ยิ้มไม่หุบเลย <laughs> หมายถึงตัวเองนี่แหละยิ้มไม่หุบเลย คือแบบโห เอ็ม วี มันดีมากเลยนะ แบบมัน โหภาพ ภาพสวย มุมกล้องสวย ลายเต้นสวย คนร้องน่ารัก โอเค มันมีแค่นั้นจริงๆ คือแบบ มันแบบมันดีแค่นั้นจริงๆ คือแบบ มันดีมาก เออ ซึ่งแบบ โอ้ลายเต้นผมชอบมากเลยนะ แบบ น้อย น้อยวงนะ น้อยวงที่จะแบบว่า น้อยวงนะ ที่จะ ที่จะแบบว่าแบบ มีการแบบรวมแถวแล้วแบบ ใช้มืออะ แบบเนี้ย แบบ อารมณ์แบบของ ที บาย ที เพลง เพลงอะไร เพลงข่าวปะ เออ ถ้าใครเคยฟังอะนะ แบบ โหแล้วก็เนื้อเพลงเนื้อเพลงนะครับก็แบบดีนะเนื้อเพลงดีดีแบบดีเลยอะ่ะซึ่งแบบเสียงร้องก็น่ารักด้วยแล้วก็ด้วยความว่าสไตล์เพลงอะไรเงี้ยเสียงออกแนวแบบน่ารักน่ารักคาวาอี้แล้วก็แบบแนวสไตล์เพลงที่แบบว่าเออแบบอยากเจอเธออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเออฟังสบายสบายไม่ได้แบบหนักอะไรมากเงี้ยซึ่งแบบโอเคเลยแล้วก็ character แต่ละคนที่แบบน่ารักอยู่แล้วโอเคทุกอย่างมันลงตัวครับ <laughs> โหสุดยอดจริงๆครับผมก็ถ้าใครอยากดู เอ็ม วี นี้แบบเต็มๆก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะก็ไปตามดูไปตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมซึ่งผมก็ได้แชร์ไปแล้วนะครับ <laughs> สำหรับใครที่อยากตามวงนี้นะก็สามารถน่าจะเจอหลังสถานการณ์โควิดเนาะช่วงนี้โควิดก็ระบาดก็แบบน่าจะเจอกันได้ตามงาน idol นะก็หวังว่าหวังว่าน่าจะได้เจอนะซึ่งถ้าก็อาจจะเจอผมใน <laughs> ไปอยู่หน้าบูธตรงนั้นนะครับก็น่าจะต้องมีไปเชกิบ้างแหละแต่ถ้าค่าเชกิไม่อ่าไม่แพงไปผมก็อาจจะออมิมนะครับ <laughs> รอนะครับรอรอรอดูราคาอยู่นะครับว่าราคาจะเท่าไหร่ <laughs> นะครับผมก็นั่นแหละครับก็ถ้าใครถ้าใครอยากตามก็ไปตามได้นะครับก็แฟนเพจ iWish ก็มีแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีชื่อ member ก็จะมี member ต่างๆนะครับผม member ก็จะมีสมาชิกทั้งหมดอืมน่าจะเจ็ดคนนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูแป๊บนึง <laughs> member น่าจะมีอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดคนนะครับผมอืมเป็นวง idol หญิงที่มากันเจ็ดคนซึ่งแบบน่ารักกันทุกคนเลยนะครับผมโอ้ถ้าเซกิใบละสามร้อยหรือสองร้อยห้าสิบก็อืมคูณเข้าไปนะครับ <laughs> ว่าคุณต้องเสียเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับก็ใครที่อยากไปตามก็สามารถไปตามน้องๆได้นะครับที่ตามแฟนเพจเนาะแฟนเพจ iWish ชื่อ member นะครับผมฝากน้องการ์ตูนด้วยนะครับ <laughs> ขายกันตรงๆนี้เลยโอเคครับผมก็สำหรับใครที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบพระทัยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ Reaction เอ็ม วี หน้าครับวันนี้ขอตัวไปเขินกันละ <laughs> โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย